ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ จากเพลงเมื่อกี้นี้หากันจนเจอ ก็เพลงต่อไปนะคะที่กิฟจะร้องก็เป็นเพลงซึ่งไม่ได้เป็นเพลงไทยนะคะ เอาเป็นว่ากิฟทักทายเป็นภาษาเพื่อนบ้านเราดีกว่า ก็คือภาษาลาวนั่นเองค่ะสบายดี คือเพลงต่อไปที่กิฟจะร้องเป็นเพลงลาวนะคะ กิฟไม่รู้ว่ากิฟเป็นลูกศิษย์ครูแอนคนแรกที่มาจากลาวหรือเปล่านะคะ แต่ก็เอาเป็นว่าเรามาฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่าค่ะ กับเพลงที่ชื่อว่าเบื่อคนขี้ตั๋วค่ะ ถ้าใครฟังไม่เข้าใจเดี๋ยวกิ๊บแปลทีหลังนะคะ จะลืมไปแล้วกับคำสัญญา จะซอกจะหาทุกอย่างมาให้ จะลืมไปแล้วเคยเว้าแนวใดแล้วปล่อยเอาไว้ลงมาคิดตัว เคยบอกว่าจะเข้าใจและบอกว่าบ่นอกใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เว้ามาบ่เคยรักษาคำว่าตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าให้มามันเคยมีค่ากับหัวใจบ่ฮู้ว่าเจ้าจะคิดแนวใดหรือแค่ให้มาบอกแค่ เลย หรือว่าจะมีคนใหม่แท้บอกจึงบอกไม่ง้อบ่มาสนใจปล่อยให้คนนี้โศกเศร้าเหงาใจมันปล่อยเอาไว้จึงบ่สำคัญนั่นไปกับเขาแต่ก็บอกลามันตอนจะหาบ่บอกสาปล่อยให้คนคิดว่าเจ้านอกใจ ถ้าแม้นจริงก็ไปไกลๆเบื่อ คนคิดตัว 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 หยุด หรือบ่ต้องมาใส่ใจ จบ แค่ให้มันโอเวอร์ไป ก็ดี
ถ่ายวีดีโออยู่ เพื่อนร้องเพลงเพื่อนร้องเพลง
เคยบอกว่าจะเข้าใจและบอ ว่าบ่นอกใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เว้ามาบ่เคยสาคำเว้าตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าให้มามันเคยมีค่ากับหัวใจ เจ้าจะคิดอย่างไร ก็แค่มาบอกเอง เลย หยุด ลืมบอกต้องมาใส่ใจ จบ แค่ให้มันงอว่าไป ก็ดี ขอบคุณค่ะ ขอบใจหลาย ๆ เด้อ ก็เพลงที่จบไปนะคะ ชื่อเพลงว่าเบื่อคนขี้ตั๊ว ซึ่งถ้าแปลตามตรงเป็นภาษาไทยก็ แปลว่าเบื่อคนโกหกนะคะ ยังไงก็ ฝากกิฟไว้ในอ้อมอกทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ